ชมคลิปกันนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รับชมคลิปกันได้เลย
สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็ จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับอ่าทุกคนเห็นหน้าตาแบบนี้ทุกคนก็น่าจะ พอรู้กันอยู่บ้างพอสมควรเนาะหรือว่าใครที่เคยทำไปแล้วเนาะก็น่าจะรู้นะครับหรือ กิจกรรมนี้ก็เป็นของ True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับอันนี้กิจกรรมนี้ผมก็ไม่ค่อยมาทำสักเท่าไหร่นะเพราะ เห็นหลายๆช่องเนาะก็ทำไปแล้วนะก็คนดูก็เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรไปสู้แบบว่าช่องดังๆเนาะเออผมก็ ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้นะครับเออก็เขาน่าจะเอาแบบว่าคนอื่นน่าจะ อ่า ทำไปหมดแล้วนะครับแต่ส่วนผมก็น่าจะมีลงเหลือมาเนาะอืม อ่ะเราใครที่แบบว่าเออยังไม่เคย ยังไม่เคยทำกับ เจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับถ้าทุกคนคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปของผมนะครับทุกคนจะได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับเพื่อทำการเเล่นเกมนะครับเพื่อทำการเปิดกล่องของขวัญนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็เพียงง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูสักหนึ่งครั้งแล้วกันเพราะผมก็มีหัวใจ อยู่หนึ่งครั้งนะครับผมก็กดเล่นไปเลยนะครับ นี่ก็รอสักครู่เนาะ อ่าขึ้นแบบนี้ปุ๊บนี่ก็จะมีหนึ่งร้อยนะครับนะสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีใครเคยได้หนึ่งร้อยบาทก็สามารถมา คอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าได้หนึ่งร้อยบาทกันหรือว่าได้เท่าไหร่นะครับหรือว่าได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ สูงสุดผมก็ได้แค่ห้าบาทเองนะอืม ไม่เคยได้สิบบาทเลยนะครับ อ่านี่ผมจะได้เท่าไหร่ อ่า ไม่ได้อะไรนะครับนะอันนี้คือกองเปล่านะครับคือไม่ได้อะไรโอ้ตายแล้วเนาะเออ ไม่ได้อะไรเลยนะครับอืม เซ็งเซ็งบ่ได้อะไรเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันมันก็จะมีไม่ได้กับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ส่วนผมเมื่อกี้นี้ ก็ไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการเอ่อรับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์กันเลยแล้วกันเนาะวิธีการรับสิทธิ์นะครับผมขอตัดไปเลยสักครู่นะครับ เอาละครับนะสำหรับใครที่แบบว่ากดลิงก์ของผมมาแล้วนะครับก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับจากนั้นให้ทุกคนทำการกดตรงคำว่า เริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับก็กดไปได้เลยนะครับอ่ากดเสร็จปุ๊บ อยู่หน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนนะครับจากนั้นก็กดไปได้เลยนะครับ อ่ากดกดเสร็จปุ๊บอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย ทุกคนก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะครับ ก็กดที่คำว่าโอนเงินนะครับ อ่านี่ เออขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดคำว่า ยืนยันการโอนเงินนะครับก็กดไปได้เลย อ่ากดโอนเสร็จปุ๊บขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นสลิปอ่า wallet เนาะก็กดที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ อ่ากดคำว่าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ่าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เขาจะขึ้นว่าโอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าตกลง อ่ากดตกลงเสร็จปุ๊บอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้รับไปเลย เอ่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ แบบฟรีๆนะก็สามารถมารับกันได้เลยนะครับ ก็เพียงแค่ โอนเงินนะครับ ทุกคนก็จะได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์เลยนะครับโอนหนึ่งโอนเงินแค่หนึ่งสตางค์เท่านั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้กันเนาะวิธีการรับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับ แล้วผมก็ขอตัดไปที่แอปสักครู่แล้วกันเนาะ เอาแล้วผมผมก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ ไปสอนวิธีการรับสิทธิ์เพิ่มหนึ่งสิทธิ์นะครับ แล้วก็ เขายังมีกิจกรรมอีกด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ เราสุ่มวงล้อนะครับ ก็คือไม่ใช่สุ่มของของขวัญนะครับ ก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานี้ก็คือนี่เลย เชิญเพื่อนหนึ่งร้อยคนนะครับ เราจะได้รับห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเชิญ หนึ่งพัน คนจะได้ ห้าพัน บาทนะครับ นี่เลยก็สามารถ มาเชิญเพื่อนกันเอาดูนะครับ นี่ก็ตามนี้เลย นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ละกัน นี่ เลื่อนลงไปก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเอ่อเล่นกับเชิญเนาะเชิญเพื่อนนะครับ นี่ ตามนี้เลย ไอ้ส่วนนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมสอนไปเลยนะก็เหมือนกันเลยนะครับ เริ่มช่วยเพื่อนโอนเงินนะครับแล้วโอนแล้วก็ยืนยันเนาะแล้วก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะที่ผมสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็คงไม่มีอะไรเนาะก็มีเชิญเพื่อนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนได้ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เชิญ หนึ่งพัน คน ได้ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ตามนี้เลย อืม แล้วแล้วก็วิธีการแลกเงินนะครับ วิธีการแลกเงินเนาะก็ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คำว่าแลกเงินนะครับ ตรงนี้เลยนะ กดไป อ่ะกดเสร็จปุ๊บ ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ สะสมครบถึงยี่สิบนะครับยี่สิบบาทเนาะสามารถแลกเงินเป็น เข้า True Wallet ได้นะครับ คือยี่สิบบาทเนาะขั้นต่ำเลย สูงสุดก็คือเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ สามารถทำการถอนได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับจำกัดแค่ เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับต่อหนึ่งวันนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อถอนเก้าร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถทำการถอนได้อีก ก็ต้องรอไปอีกวันนะครับ แล้วก็ดูดูประวัติการเล่นนี่ประวัติการเล่นนะครับ คือของผมเลยนี่เลยตามนี้เลย นี่นะ ตามนี้เลยนะครับ ผมได้แค่สูงสุดแค่ห้าบาทเองนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้แบบว่าสูงสุดแบบว่าเท่าไหร่บ้างก็ลองมาคอมเมนต์ เอ่อกันดูนะครับ อืม ตามนี้เลย นี่พอร์ตกันเล่นนะครับ แล้วก็เงินที่ผมแลกไปเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ยี่สิบสองครั้งก็คือสี่สิบเนาะก็รวมแล้วก็แปดสิบบาทนะครับ ที่ผมได้จากกิจกรรมตัวนี้ บางช่องเขาอาจจะได้แบบว่า กิจกรรมแบบตรงเชิญเพื่อนนะครับนั้นหนึ่งร้อยคนเนี่ยขึ้นไปนะครับ น่าจะได้กันไปหมดแล้วเนาะส่วนผมก็เออยังไม่ได้นะครับ เพราะผมก็ ไม่ได้ค่อยมาทำเนาะก็เห็นช่องอื่นเขาทำกันเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ อ่าแต่ผมก็ มาทำดูบ้างแล้วกันเนาะเออผมก็อยากผมก็อยากได้เงินห้าร้อยบาทอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมมา ทำกันเยอะๆด้วยเนาะมาช่วยกันนะครับ ก็ สำหรับแอปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายเช่นเคยเนาะก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ